กิจกรรมสมบูรณ์ความเพียรพระปิจารยเศรษฐีลาและหลวงปู่ทวดชื่อภู้บรีินแก้วกำพลรหัสศูนครั้งที่30วันที่9ก้าเดือนสิบปีสองพันห้กบัตนี้เป็นครั้งที่30ตรงกับวันที่9ก้เดือนสิปีสอ6 8ัน้าร้บข้าพเจ้านายภูเิลินแก้วกำพลขอเป็งวาจาสาธายพุทธมนต์ ถ้าไปถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคอมปติเทระเจา้าองค์หลวงปู่สุรเลตหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เจ้าของวิชาจินดาวัีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุปจนา,าในการสวดสาธยเทีงข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดา,นานที่จินข้าพเจา้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายเยงวนต่อไป

นโมตัสสะพ่อโตอรลฮาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพ่อโตอรลฮาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพ่อโตอรลฮาโตสัมมาสัมพุทธัสสะบสุสัจจกกลียคัฏานนติเมสานังอัญญังธรรมพุทโธเมสานังวะังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหาุสัะพะทานติเมสานังอัญญังธรรมโมเมสานังวะังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหาุสัะพะทานติเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวะังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหาุสัะพะทา มโหสถมหาการลิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการลิโกนาโถอัธยาสัพพปาณินังปุริตวปารมีสภาปัตโตสัมพุทธิมุตตังเอเตนะสัจจวเชนะมะโหตุสัพพัปทวามหาการลิโกนาโถหินตายาสัพพะปาณินังปุริตวปารมีสภาปัตโตสัมพุทธิมุตตังเอเตนะสัจจวเชนะมะโหตุสัพพัปทวามหาการลิโกนาโถสุขายาสัพพปาณินังปุริตวปารมีสภาปัตโตสัมพุทธิมุตตังเอเตนะสัจจวเชนะมะโหตุสัพพัปทวา บทสนมหาสมัยส่วนเอวทเมสุตังเอกังสมัยพระกวัสกีสุวิหันติกปิลาทุสเมงมหาเิมหาตาพิคุสังเขนาสติงประจามติหิพิคุสติหิสเปเิวะอรันติหิทัศหิตรดลธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิเปตาขอติภควันตังทัสนายยะพิคุสังคันจะยานุน้ม อัตโขตตุนัสุทาวาสกัยกานังยิเทวานังเอตารุหุสีอเยังโคภพระกวาสเกสุวินติกะปิลตุสเบงวะเนมะหตาพิกุสังเคนะสัจิงปัจมันเตหิภิกขุสตีสเปหวะอะหันเตหิทสศีจดุลกัสตุหิเทวะตาเยปุเยนะสนิปเปตตาหงติพระกันตังทศนายะภิกขุสังคันจะยานุนะไมยปิเยนะพระกวาตินุปัสสังคุเมยะอุปัสสังค์มิตรบาพระกวาตุสสิเกปัจเจกขาปจเจกะคาถาภะัศยามาติอัตโขตาเทวะตาเสยถาปินามะพระละวะ ปุริโสสมัญชิตตังวะพ่างัสสาเลยปัสสาทิตังวะพ่างสมินเชเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตระหิตาพคะกวโตปุรโตปุตุราหังสุอัตตโขตาเทวตาภควันตังพิไวเทตวัยกัมมันตังอัตังสุเอกัมมันตังทิตตาโุเอกาเทวตาพคะกวโตสิศรษเกอิมังคถังอปาสิมหาสมโยปนัสสมินเทวะกายาสมาคตาฆาตภัอิมังธรรมะสมัยอย่งทิจิตาเยวะอป布าชิตาสังคันติ อัตโขอปัลลาเทวตาพระกวาตสันติเกย์มังค่าทางกาสิตธะตถาภิกขวสมมาตหังสุจิตตังตนุสุกามังสุสาติวานีตานิเคตวายเจลียานิลกันติปริตาติอัตโขอปาลลาเทวตาภควโตสัติเกย์มังค่าภาสิเธตวาคีลังชิตตวาปรติขังอินทขีลังอุหัจเมชาเตจรันติสุสาวิมาลาจัคุมตาสุสันตาสุสุนักาติ อาตโขบาลายเทวะตาพระคาวโตสติเกอมังคาถาอภัยสีเยเกจีพุทธังสาังคตาเสนเตคมิสันติอภัยยะภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวะกายังปะลิปะเลสติติ อันตะโคภะโกะภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะพิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิเปตตาขนติสถานคตังทัศนายยะภิกุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตรรมทานังอรหันโตสมมาสุพุทธาเตสัมปิภคอนตานังอิตัปรหมาเยวะเทวตาสันนิเปตตาภิกขเวสุงเสยยถาปิมหังอิตัลหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตธรรมทานังอรหันโตสมมาสุพุทธาเตสัมปิภคอนตานังอิตัปรหมาเยวะเทวตาสันนิเปตตาภวิสันติเสยยถาปิมหังอิตัลหิอติกิสามิภิกขเว เทวกายยนังนามามิกิเิสมิภิกขเวเทวกายยนังนามามิจิติสมิภิกขเวเทวกายยนังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมานสิกโลธาปสิสมิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภะกวะโตปัจจสุสุงภะกวาเอตารวจะสิโลกัมนุกขาสัมมิยัตปุมาทัทสิตายิสตากีระขพลังเปหิตตาสมหิตตาปุตตุเสวะสัลลีนาโลมาหังสายวิสัมพุโนโอทาตามนัสสสุตาวิปัสสันะมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยะตวาวันิกะปิตัปเทเวิตาโตอมันติสตาสมะเกสสะเสนเต เทวกายาพิกันตาเตวิชนธาพิกกวเตจตปมกะลวงสุตวาพุตสาสาสนาเตสัมปาตุลุยานังอมนุสสนาทศนาสนาอภิเกสตะมัตตะขุงสาสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสนาอมนุสสนามัตทสุงอภิเกสอภิเกนันตะมัตตะขุงทิสาสปาปุตตาอหุตทสสปังอภินญาัมวัคิตะวานาชกุมาตาตัวอมันติยิสถาสวะเกสสนิลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนธาพิกกวเยวหกิติสามิขิลาิลาหิอนุปปโส สตาสหัสสายัขารภูมาคะเปรวัฒวายที่มันโตชุติมันโตวันลวันโตยิสศีนมุทธมนารพิกมุพิกนรสัมไมติงวะนาชาสหัสตายักขานันโตวันยนุที่มันโตชุติมันโตวันลวันโตยิสศีนมุทธมนารพิกมุพิกนรสัมไมติงวนาสตาคิลาติสหัสายักขานันโตวันยนุที่มันโตชุติมันโตวันลวันโตยิสศีนมุทธมนารพิกมุพิกนรสัมไมติงวนาอิเจเตโสลาสหัสายักขานันโตวันยนุที่มันโตชุติมันโตวันลวันโตยิสศีนมุทธมนารพิกมุพิกนรสั เวสสามิตาปันเดสตายยักษานันตตวันโดทิ่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยิสสีนมพรทมนาภิกกมภิกกนาสเมติงมนากุมพิโรลราชคัยโกไปปุรส萨นิเวสนางพินยุนังสตาสหัสสังยักษานังปิลปาสติกุมพิโรลราชคัยโกสุปะข้าสเมติงมนาโอลิมันจ่าทีสังราชาทัตละถูประสตินะคันทัพพนังอธิปติมหาราชายิสัสสีโสุตตาปิตัสสะภาวนท่านนามาผพลายที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยิสสีนมพรทมนาภิกกมภิกกนาสเมติงมนา ทักขินัญจะไิสังราชาวิรุฬหโหตปัสสัสติกุงมันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสะพะหะโวินธนามาหะปลาอิติมันโตสุติมันโตวานะวันโตยิสัสสินมัทมาณพิกมพิกรณสัมพิติงวะนาปฉิมัญจะไิสังราชาวิรุปโขปัสสัสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสะพะหะโวินธนามาหะปลาอิติมันโตสุติมันโตวานะวันโตยิสัสสินมัทมาณพิกมพิกรณสัมพิติงวะนาอุตตะลัญจะไิสังราชากุเวโลตปัสสัสติยาคานังอธิปติมหาารชัยสสสสิโ พุทธาปิตาสภาวะโวทนมามหาปะลายที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตอิสสะีนมัทธะมนะพิกบุพิกะดักสวิติกว่าเรปุริมาที่สังทัตตะละโถทคัะทะคินีนัทักคินีนัวิรุษะโกปจิมีนัวิรุปปโกกุเอโลตลังที่สังจัตโต,ตโตจัตตาโลเตมหาราชาสมุนตาจุลุยสาทัตถะ,ะ,ะ,ะละมานาอัตังสุวเนกับิละกับปิละวัฒเว เตสังมายาเวนุศาสนอควรจะนิการศาสนามายาเกตุทุเบตุทุกุจาวิปโตสหจันทโนกรรมเสตโทจักกินุคันทุนิคันทุจักปะนาโดโอปมันโยจักเทวสุโตจักมัตติเจตเสนโนจักคันธัโพนโรราชาชโนสโป อาคูปัจจิโสเจวะติมพะลูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจลาชโนคัสตปาสาราสุภีมุทัมนาภิกขโมภิกขนัสมิติงวะนาอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสัตตชะกากรรมวัลสตตะลาอาคูปยขาสหายติภีเอมุนาทัตตะรถาจะอาคูนาคาเยสสิโนเอราวัโนมหานาโคสุะคะสมิติงวะนาเยนะคาลาเชสานสารันติทิปาริชาปะคิวิสุทรจักขูวิหิษาเตวะนะมัชัปตาจิตตาสุปนาอิติตสะนามังอภิยะตานาคาลาชานามาสิ สุปันนโตเขียมังค่าสิพุทโธสันหาหิวัจหิอุปวะหิยันตานคัสุปันนาสานะมังคังสุพุทธังชิตาวัชิหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาพาตโลวัสวัสเตทิมันโตยิสสินโนกาละกัญชามาภิสมาอสุลาธานิเวขาสาวิปจิตติสุจิตติจะปะหาระตุนันมุจีสหัสตันจะเพริปุตานังเสเพวิโรจนามกาสันนาหิตวาเพลิงเสนังลาหุปุตุปาขมงสมัยุทธานิพัฒเตภิกุตาสัมเปติงวนัง อาโปตเทวาปริเวติโชวายุตสาขมงวโรนาวโรนาเทวาสมมตเจยศสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวิศสีโนทัาเสตเตทัศตากายาสะเพนนตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยิสสีโนมัทมนาภิกขมุภิกขนาสามิติงวนาเวณูตาเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทัมาคูปลักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคุมัทวาลาหกาวสุนังวัสโุเสตวสโกปะคขปิลินทเโถ ท่าเซเตทัศนากายาสเปนนัตโตวันยนโญ่ที่มันโตชุติมันโตวันนัตมันโตยิสสีโนมัทธะมนาอภิกรรมภิกนัสำมิติงวะนอาถาคูณะอาถาคูสาคูเทวาชัมาคีสิกขาลิวะชัลมาคีสิกขาลิวะอริสกาจโรชาจะอุมะปุพภะนิพาสีโนรถวลุนาสะธมาจะอรุจารเจเนชกาสุรายะลุจิลาอาคูอาคูวาสโวเนสีโนท่าเซเตทัศนากายาสเปนนัตโตวันยนโญ่ที่มันโตชุติมันโตวันนัตมันโตยิสสีโนมัทมะมนา ไอพี่ก็มุกพี่ก็น่าสมมิตจริงว่านะ สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุตมาคิตาปัสสิกาอคูอาคูมนุปัุสิกาถาคูพระเจ้าเทวาเยจารโหตวาศิโนปาละขามหาปาละขาอาคูเทวะยสสิโนทัศเสเตทัศทากายาสเปนนันโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอิสสิโนวัฒนมนาพิเกมุพิกวนาสัมปิติงวนาสุกกาการุมหาลุนาอาคูเวขั้นสัสว์สหอุทาตะเคยหาปัมโมขาคูเทวะวิจักขนาสตาหาละกขชามิสกาเจสสิโน ฐานะยังอาคาปชโนโยทิสามพิวัสติท่าเสเตทั์ทากายาสเพนนัตโตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตกิศสินโนวัฒนาภิกข์กมภิกขนาสมิติงมนังเคมียาตุสิตายามากัตะกาเจสสิโนสัมพิตกาละแมสิทธาชฉตินามาจารสวานิมานนติโนอาคูอาถาคูปเรณิมิตาท่าเสเตทั์ทากายาสเพนนัตโตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตกิศสินโนวัฒนาภิกข์กมภิกขนาสมิติงมนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนนันตะวันิโนโนามานันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเดสริสสะสะอุกุตชาติมัคขีระโอคัตินนัมนาสวังทะเกโมคัตลอนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตยทิ่มโตสหสันังกุมารติโสจารุปคัสสเมตติงวะนาสังสุพามะโลกานังหม่าพมาพิจิตติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายุสสิโสทัสเสทาอิสลาอาคูปเจกวาสสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาิโตปิริวาริโตเตจัสเพอะภิกิเตติเตเตเกกกมมมาาาลสสสสิิินนพขะะะปัต ทียังเอสขนาาันหะถาปันถะละเคนะปันธะมตุตโตโวสมันตาปริวาเลถามะบุจิทาโกจิลังอิติตตาหะมหาเสนงกนารหเสนงอเปสยิปริณาตะละมาหะจะสลังกตะวานะเพลระวังยะถาปุสโกเมโคนะสนะเอนโตสุวิชุโกตถาโสปบจฉาวัติสังคุโตอาเสียงวเตสตจัจสะพังอภิญยยะวะปะิตตะวานะจักขุมา ตาตอมันตยิสถาสสวะเกศสนิลเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชนถาพิกโวเตจะอตตปมกะลุงสุตวาพุทธศาสสานาวิตาไลเคหิปกามูมเนสังลมปีอินชิยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพิติตายิสสีนโมทันติสหพุเตหิสวกาเตเชนิสุตติโบสถจยุลชียปกรณ์นโมเมพุทธเตชสารัตนตยธรธมิกาเตชชปสิทธิปสิทิเทวานาลายปะละเมสุลาสิทธิพรมานจะอินทาจตตุโลกาคัมพีลักกาสซมุทาพุตุงคังคาจัสปามะชยปสิทธิวอนตุเต ชยชยทธนริทันิอุสธิอุสธินาทีนาทีชยชยะ้าคนละตนนารสัยนิริใสเสนาเปรราชพลนารชีชยชยะคัมพีละสมพีนาคินทนาคีปิสัจพุตตะการีชยชยะทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทธานุมุขชาชยชยวัลลุนมุขสัตราชยชยจำปาทินาคขากุลคันโกชยชยะคาชคนละตุลงสุกระผู้ชงสีหาปยะคัทีปาชยชยวัลลุนมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนัสธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวี เชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาเชยชยธรณนีสันตินสทาเชยชยมังกราลัญญาภวเคเชยชยวิรุณายะเคเชยชยลักขเสสุละกผู้ชเตชาชยชยพระเมธทัคณาเชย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 ราชธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพังเชยชยอรันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมหิสุโลฮโลฮลินเทวาชยชยพระมาสุลักโขเชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปะโขจจทิมาลวิ อินโทจาวานะเตเวนเตโยจักุเวโลวัลโนปิจักอคิวโยจัปัญชุนโโหกุมารโอทัตตะรัตโกอัฏฐลาสะมหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทยโยอีสีโนสาวกกาสภาเชยะลังมุพนตุเตเชยะธโมจัสังโฆจทัสสะปะโอจัเชยะกังเอเตนัชยะเตเชนัชยะสุทีพุนตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะโอตุเตเชยมังขลัง ชยโยพุทธศาสี์มตัอย่งมรราตจะปปิมตัรปราชียวอุโคเซียมโพธที่มันเทปโมทิตาเชตตาพระมคนามหิสินโนชยโยปพุทธศาสี์มตอยังมรราตจะปปิมโตปปาชียอุโคเซียมโพ้ทมันเทปโมทิตาเชตตาอินทคณามหิสิโนชยโยพุทธศาสีมตออย่งมรรสชาตจัปปิมโตปปาชียวอุโคเซียมโพธที่มันเทปโมทิตาเชตตาเทวคณาเมหิสิโนชายโยปพุทธศาสี์มตัอย่างมรรสาตจะปปิมโตปวปาชียอุโคเซียมโพธทมันเทปโมทิตา ชษชยตถาเทวะขานามเหสีโนชัยยปิพุทธศาสนีมตัวอิยังมรัสสะจะปปิมตัวปราเชโยุโคสยามภูทิมันเทภูทิตาเชษตธาสุปันนะขนะมเหสีโนชัยยปิพุทธศาสนีมตัวอิยังมรัสสะจะปปิมตัวปราเชโยุโคสยามภูทิมันเทภูทิตาเชษตธานะขะานะมเหสีโน ชายาเปรพุทธศาสตร์สลีมโตอายังมัลลาศาสตร์จัปปะปิมโตะบาลาเชียอุโกเซียมโพธิมันเทปมุทิตาเชียตถาสัพพมัคขนะมเหสีโนเชียนโตโพธิยามูเลสักยานังนั้นที่วัฒโน เอวังตวังวิเชียวหุงหิเชสุเชยมังคะเลอ布拉ชิตปัตลังเกสีเสภปทวิปกคาเลอภิเสเกษสะพพุทธานังอคัปโตปอมุสติสุนักตังสุมังคะลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสุมุขโตจัสุยิตังพระมจาริสุปัทขีนังกญากรรมังวาจกรรมังปัทขีนังปัทขีนังมโนกรรมังเป็นอิทิเตปัทขีนางปัทขีนานิกตวานะละพันเตเถปัทขีเน เตอัารัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนาอโลคาสุกิตาโหทาสหัสเปหิยติภิสุนันตุปนโตเยเทวะสมิงธานีธิกตาธิขยกาสาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพัตานังลักขันตุชินาสานังยาแกจิปัฒนาเตสังสเพเวรนตุมโนรัฐายุตะกะเลพะวสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปถวาเตสังนิวะเรนตุจัสัพทากยสุขังจิตาสุขังอรหันตุยะถาละหังบสวดธรรมะนิยมสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมพักวาสวัติยังวิหารติเชตวณีอนาคินทิกาสะอารามีตตะโข Life, พระขาวพ, risque, พ, و و ط, พิกอวันเตศีพิกวติพระทันเตติเตพิกูพระกวตโตปจัะสูงพระกวเตตาทวจัอุปทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเปสังคารานิจติตั้งตถาคโตภิสัพุชติอภิสมติอภิสังุชตวาภิสมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวัลติวิปัชติอุตานิกโลติสเปสังคารานิจติอุปทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตา สเพสังขาราทุกขติตั้งตถาคโตพิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวะภิสมิตวาจิกติเทเสติเป็นะเปติปัตะเปติวิบตัติวิภพาชาติอุตานิกโลติสเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคโตปิสังพุชติอภิสเมติอภิสังพุชิตวาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติมัญญะเปติปทาเปติวิบัตวิติวิปัชติอุตตานิกรโลติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทัมโมจักภควาอัตมนาเตภิกขุภควาโตวาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทศกรรธราคาถาอธิตังนันนาวะเขมยะนภติกะเคอนาคตังบุคคลแม้ควรตามคิดถึงสิ่งิงที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่และไม่พึงพวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึงยะทัตีตามบะหิน,นออันตังอปเตนจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปน,นัญจะโยธมังทัทธัาวิปัสติอสังหิลังอสก,กุปังตาวิทามะอุปโรขเยผู้ได้เห็นธรรมมาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนขปวันพระพุณกานการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจามา ความเพียรเป็นกิจที่เราทาวันนี้ใครจะดูความตายไม่วันพรุ่งนหฮีโนสังฆาลันเตนะมหาเสนีนมมจุนาเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสมาซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสลับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอวัลตมันตันทิตังตังเวปเจการาโตเตสันโตจิกเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกะขาทัากวันก้าคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงละตีเดียวก็น่าชมบรสุธรมะสังเวคาปัจเวคณนะ สเพสังขารนิจจาสังขารเกิื่อแลวแก่จิตใจและรู้ทำนำทำทุกบททั้งสิ้นมันไม่เที่ยงก็ขึ้นระดับไปมีเลือหายไปสเพสังขารทุกขาสังขารเคิดแลวแก่จิตใจและรู้ทำนำทำทุกบททั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและวมิใช่สังขารทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุ่วงชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่ง อาวสังมมยังมรตัพังเราจะพึงตายเป็นแท้บรณปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนียตังชีวิตของเราเป็นของเมเที่ยงวรณนังเมอเนียตังควอมตตยของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญโนขันปัจจากวิญญาณชุดโทนเกาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขะหลังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมแปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุทธันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปแต่สังกูปสมุสโกคำเข้าไปสงบหลังับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มะลิงสุจามฤสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายถ้าเทวหังมิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสโยความสงสัยในความแตยนี้ยังไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสัพเพหิพัตเตหิกตังบุญญโยนวะนโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะอาสามิงธานีทิฆตาธิคายุกาสาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขารูจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขารูจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขารูจันตุสัพเปยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขารูจันตุสัพเพปิสาสัพเพยยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ ทุกขารบุญเจนตุสเพอาจารยุปัจฉายะสกิตาหุน şey, ต şey, şey, ุทุกขารบุญเจนตุสเพนักขตาสกิตาหุนตุทุกขารบุญเจนตุสเพเทวาสกิตาหุนตุทุกขารบุญเจนตุสเพสามาตินางสมิชันตุโวบรสุบูชาหลวงปู่ทวดนโมูริสตโตคันติมายะอิติปะขวานโมูริสตโตคันติมายะอิติปะขวานโมูริสตโตคันติมายะอิติปะขวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติเวรวาสินิทุเปคะเลสุปิคะเลตะหิงติงตาธัมมทานิเนพู้นึกปุชิตาโสติงกะลกเตถาวิละมันเะเลเทราจามชาณวากาจะพิกโกวสารามิกาธนปติวิปัสสกาขามาตเิสานิเคมาติสลาสัปปานะภุตตาสุกิตาหุนตุเตชะลักุชายยปิจะสัมภวาสังเสราชตาอัตวุปัติกานิญญาณิกังธรรมะวังปติเจเตสัพเปปิทุกะสักกะ่นตุสังขยังทาตุติลังสตังธรรมวัมมัทราจปุขลาสะโคหตุสมะโควะอัทายะติหิตยะจะอัมเหระคตุสัตถโมส ธรรมจาริตรวติงสัปะปุณเดยามะธรรมเนียริยะปเวทิเตปสัสนาหุตุสเปปิปานโปิโนพุทธศาสเนาสมมาทะลังปเวชนโตกาเรเตกาเรเท,รเทววัสตุวุทิภาวะยัตตนาสมิทังเนตุมเมทนิงมาตาปิตาจัตตชะชังนี่ดังลักันติพุทธกังเอวังธรรมิณลาชานโนปะชังลักันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาบุตรทรงเทวดาทุกขาปาตาเจนินทุกข,ขพิยาปาตาเจนินพยาสุกปาตาเจนินสุกาหุตุสเปปิป,ปานิโนเอตาวตาจะมีหิสมัมมาตังบุญิสัมพัสสังสเปเทวานุโุทันตุ สภาสัพติสิทธิยาทารังเทนตุสัตยะสีลังและขตุสัพทาพระวนาพิรุตตาหุตุข้าชนตุเทวตาคตาสุมัขคลคคาถาหุตุสัพังสุมังคละรนคาตุสัพเภเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุธีหุตุนิลังตะลังหุตุสพังสุมคละรนัาตุสัพเภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุธิหุตุนิันตะลั สัพเพพบทาพระพตตาปเจกนันเจียงพระลังอนัตตานันเจเจชนะละขังวิทามิสับปโสสัพเพพบทาพระพตตาปเจกนันเจียงพระลังอนัตตานันเจเจชนะละขังวิทามิสับปโสสัพเพพบทาพระพตตาปเจกนันเจียงพระลังอนัตตานันเจเจชนะละขังวิทามิสับปโซสัพเพพุทาพระพตตาปเจกนันเจียงพระลังอนัตตานันเจเจชนะละขังวิทามิสับปโสสัพเพพบทาพระพตตาปเจกนันเจียงพระลังอนัตตานันเจเจชนะละขังวิทามิสับปโส สัมทพระประทับประเจกการันตวััพระปหลังอนนตนาจติชนะลักขวิาวิสุปโสสัมผทพระประปะเจกกันจียงพลังอนนตนาจตเชนะลักของวิาวิสุปโสสัมผทพระประัปะเจกกันตียงพลังอนนตนาจตเชนะลักของวัาวิสุปโส โดยอำน,นาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยะผู้พิทักษ์บนนี้ข้าพเจ้าขอนมัสกาอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนสมเด็จพระนางเจ้าเสิริกิ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด,ดจส่สวรรคคารายขออนุส่วนแห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิฎีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เาข็งวกร่ประเพณจากทุกโศโลกภัยตลายทั้งปวงให้มีแหล่งในแา่สุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพมันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมสอนแหงองคสมเด็จพระสมาสมาสุพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพยเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุพันนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพ แห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระปิจายุเศรษฐีทั้งฝ่ายท้ายและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งปวงที่ส,สัมสิงอเมรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยน่องประธานุภาพเทวนุภาพและลิทานุภาพอศักดิธิ์อำนวยผลให้เป็นสีเหลียม,มงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุกประการเถิดขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ส่งให้กับทหารในกองทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ริมชายแดนให้ชนะอริราชศัตรูทั้งหลายขอบารมีบุรพคกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์และทหารในกองทุกท่านที่เเเเออออาานืื้ล แลกแผ่นดินมาให้พวกเราได้ลูกหลานไทยได้คงอยู่ในทุกวันนี้ขอบารมีท่านทั้งหลายที่เป็นฐานทัพลบขอส่งต่อไปยังฐานทัพลบปัจจุบันนี้ที่กำลังดำรงชีพอยู่และปฏิบัติหน้าที่อยู่ริมชายแดนให้ชนะศัตรูทั้งหลายให้ได้ด้วยเถิดให้ชัยชนะครั้งนี้และครั้งต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามให้เป็นของประเทศไทยต่อไปเรื่อยๆด้วยเถิด